สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาเล่น Roblox ใน map Find the Anime นะคะ เข้ากันเลย เชิญดูหนูดี ยุบเอายังบูเหยียบหัวเราทำไม สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อยมาแล้วยังบูมายัง
เอา
เอ้า
ทำไมมองไม่เห็นหน้าเราล่ะทำไมเราหมุนแล้วมันหนีอ่ะ
ทำไมเราหายไปไหนอ่ะ ตอนนี้เราหาได้กี่ตัวแล้วนะ
ยังบูเห็นหน้าฉันไหม
เห็นสิ
ทำไมฉันไม่เห็นล่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นหน้าตัวเองเหรอ
เอ้ยอย่ามายุ่ง
เข้าแล้วออกใหม่ไหม
<laughs>
อ้าวไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราหาได้กี่ตัวแล้ว
ขอดูหน่อย
ตอนนี้
ตรงไหนเนี่ย <laughs> ตรงไหนเนี่ย
ใช่ไปฉากไหนจำไม่ได้
83ตัว
ออกไปตรงนู้นจะจำได้แล้วไปตรงนู้น มาตรงนี้ค่ะ
วันนี้อยากหาโอเวอร์ไนอยากได้โอเวอร์
วันนี้เราไป
อยากได้โอเวอร์ไนอ่ะ
วันนี้หนูดีพาเมื่อยไปหาอาพิฆาตอสูรต่อเหรอ
นี่ดาบพิฆาตอสูรมาทางนี้หมู่บ้านดาบพิฆาตอสูร
เห็นเมื่อยแม่เมื่อยอยู่หลัง
ไหนวันนี้หนูดีเปลี่ยนชุดมาอีกแล้วนะทุกคนไหนโชว์ชุดไหนสิโอ้โหชุดสวยจริง
สวยจริง
แต่ข้างหน้าเรามองไม่เห็น
เปลืองตังค์จริง
เหลือ84 Robux แล้ว ไม่ไหวแล้วซื้อไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วยังบูทำไมเร็วอ่ะ
เร็วอะไรอยู่ตรงนี้ไง
ทำไมยังบูวิ่งเร็ว
ก็เธอวิ่งมาช้าเองอ่ะเนี่ยหมู่บ้านตรงนี้จำได้ไหม
จำได้
ไม่ใช่อันนี้มาฮีโร่อ้าวเพื่อน
เอ๊ะ
ตรงนี้ค่ะ
เอ้ยตก
ไปไหนอะพาเมื่อไปไหนวันเนี้ย
เราตก
ตกอะไรอ่ะนี่ตรงนี้มีสะพานไง
นี่
สะพานไปทางสะพานเมื่อจำทางได้
นี่สะพาน
ข้ามสะพานข้ามสะพานแล้วจะไปถึง
ได้ตัวนี้มา
อ้าว ได้อะไรก็ไม่รู้เดินผ่านได้มาอยู่เลยอ่ะดูดิได้เฉยเลย
นี่สะพานนี้
สะพานไหนอ่ะ
เราต้องผ่านพีระมิดนี้ไป
ไม่ไปหาลูฟี่เหรอ
อุ้ยรู้จักลูฟี่ด้วยเหรอ
ใช่เราเห็นลูฟี่ยืนอยู่นู่น
อุ้ยวันนี้มีอะไรอ่ะ
อุ้ยกองไฟเมียป่ะ
อุ้ย โอ้คีมีมาละ
ที่มีโมโตโกลาโตเนโตเนจ้าใช่ไหมเมื่อยร้องถูกไหม
โอ้จ้า
โอ้จ้า
อุ้ยระวังอุ้ยอุ้ยลาวา
อุ้ยอุ้ยไม้ระวังไม้อุ้ยอุ้ยเก่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้าน
เอ้าหนูดี
อ้าว
นี่เห็นหน้าเราไหม
กลับไปตายทำไม
ตอนนี้เราก็อยู่หมู่บ้านดาบพิฆาตอสูรแล้วนะ
เราอยากให้หมุนเห็นหน้าเราได้อะ
คราวที่แล้วเราหาตรงยังไม่ได้หาตรงไหนบ้างอะ
จำไม่ได้เมื่อจำไม่ได้
นี่ตามเรามาเราขอไปหากิยูอยู่คู่ชินบุได้ไหม
เหรอ ตรงไหนอ่ะ
ไปเลยตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาโอไนก่อน
เอาสรุปหาอะไรกันแน่
หาโอไนกิยูชินบุ
ตรงไหนตรงนี้นี่อยู่ฝั่งนี้เราจำได้นี่
อุ้ยในไฟมีหรือเปล่า
นี่ต้องกระโดดจากตรงนี้ขึ้นไป
ยังบูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังบูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่นี่เราอยู่นี่เอายังบู ไปไหนของยังเนี่ย
อุ้ยแล้วเราจะไปตรงนู้นยังไงอะ
เราจะไปหาโอบันไนไงเราอยากจะไปหาโอบันไน
โอบันไนอยู่ไหนอะ
เมื่อไม่รู้
โอบันไนอยู่ไม้ไผ่ไง
ไหนอ่ะไหนพาไปหน่อย
แมวแล้ว <laughs> ยังวัวเดินมั่วเสี้ยมั่วโซ่
เราไม่รู้ทางเราจำไม่ได้แล้ว ไหนเนี่ยเหรอ เราจะโดดขึ้นไปยังไงอะ
ไม่รู้เมื่อยไม่รู้หรอก
เมื่อยไม่เคยรู้อะไรเลย
ยังบูรู้หรอก
เฮ้ยเรารู้แล้ว เราต้องขึ้นไปบนนั้นให้ได้ก่อน
เอาได้โอไนแล้วสีชมพู สีชมพูได้มาแล้วโอไนสีชมพู
เฮ้ยจะได้ด้วยเหรอ
ใช่ฉันแค่กระโดดไปอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยง่าย
เธอแค่กระโดดไปเกาะเหรอ
ง่ายมากเธอ
ฟุกหรือเปล่าอ่ะ
เธอนี่ นี่ไง
ฟุกเหรอ
เฮ้ยจริงด้วยโอ้ยมหากาพย์เนี่ยโอบานี
โอบันไน ยังบูนี่บอกให้ตั้งใจเรียน
ไหน
โอ้โอ้ฉันเห็นเพื่อนเธอฉันเห็นเพื่อนกระโดดบนไม้ไผ่ตัวนี้ ฮึบ
กระโดดไปไงอ่ะ
เราเจอซาลิมิอยู่บนค้างคาวไอ้ไม่ใช่อยู่บนก้อนเมฆไม่ใช่ค้างคาว
เธอกระโดดไปได้เอ้ยเรากระโดดได้แล้ว
มาตรงนี้
ไม่ชอบซาลิมิสุดสวยอ่ะ
ไม่ใช่ซาลิมิผู้ชายไง
ซาลิมิเป็นผู้ชายที่หน้าตาเละๆสวยตรงไหนเบื่อ
เมื่อยไม่รู้เมื่อยนึกว่าคนที่ถักเปีย
เฮ้ยตรงนี้มีทางลับ
ไหนเห็นแวบๆทางลับ
ตรงนี้มีทางลับ
เฮ้ยช่องแคบมาลากา
อุ้ยแต่ถ้าตายแล้ว
ตกเฉย
แต่ถ้าตายเราต้องกลับไปเริ่มใหม่แน่เลยอ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้เราตก
อุ้ย โอ้ยเราจะไปตรงนี้ยากมากเลยนะ
เราเกิด
ข้างในเป็นนี่เป็นตัวที่เป็นตัวหัวหน้าชื่ออะไรนะ
มูซัน
โอ้โหมูซันอย่าไปใกล้เขานะเขาดูดเลือดนะ
มูทรง
เขากินเลือด
แล้วตอนเธอตายเธอไปเกิดตรงไหนอ่ะ
ฉันไม่ โอ้ไม่ใช่ฉันไม่ได้ตายฉันตกลงมาฉันอยู่บนไม้ไผ่อยู่เนี่ยฉันยังไม่รอดเลย
อุ้ยปะโถเอ้ย
เดี๋ยวฉันจะเป็นมูซานกัดเธอนะ
ไหนลองเดินเข้าสีม่วงก่อนเฮ้ยสีม่วงไม่ใช่ สีฟ้าไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
สีเขียวอันแรกสีเขียวอันที่สองต้องสีน้ำเงิน
โห อันนี้อีกแล้วยาก
เฮ้ยเขียวน้ำเงิน แล้วก็ชมพูอ๋อชมพูไม่ใช่
อะไรนะ
ยังมุยไหน
เขียว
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 น้ำเงิน
น้ำเงิน
เหลือง
เหลือง
อ้าวเหลืองไม่ใช่
อ้าวเหลืองไม่ใช่
ต้องเป็นเขียวเขียวน้ำเงิน
เขียว น้ำเงิน
เขียว
เขียว
แดง
แดงเหรอ ใช่เหรอ
แดงไม่ใช่
เขียว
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 น้ำเงิน
น้ำเงิน
เขียว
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 อันไหนลองเข้าสีฟ้าสิ เฮ้ยชมพู
สีชมพู
ชมพู เขียวน้ำเงินเขียวชมพู
เหลืองโอ้ยเหลืองไม่ใช่
เหลืองไม่ใช่
แดงแดงไม่ใช่
แดงใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเคเหลืออยู่สีเดียว
เอาใหม่เขียว
เขียว อ้าวชมพู
น้ำเงิน
เขียว
เขียวชมพู
ชมพูแล้วก็เขียว
แล้ว ก็เขียวเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เขียวไม่ใช่
ไม่ใช่
เนาะ
เอาใหม่เขียว
เขียว น้ำเงิน
น้ำเงิน
แดงถูก
เขียว
ชมพู
เราไปโดนเหลืองนางหาก
แดงอ่ะแดงไม่ใช่
เหลืองเหรอ
ไปไม่ใช่แล้ว
ชมพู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 
ชมพูแล้วอะไร แล้วแดงเหรอ
แดงใช่เมื่อกี้เราไปโดน
แดงหลังชมพูเป็นสีแดงอุ้ยอีกสองอันเอง
แดง
เอาแดงอีกอันหนึ่งเฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอีกอัน
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงิน
เดียว
เขียวผิด
เฮ้ยเขียวไม่ใช่แดง เย้อันสุดท้ายสีแดง
โอเค
อันสุดท้ายแดง เมื่อยท่องได้แล้วเนี่ยเขียว
อุ้ยตำนานมูซานเย้
เย้เมื่อยจำได้แล้วเขียวน้ำเงินเขียวชมพูแดงน้ำเงินแดง เมื่อยเก่งมะ
เมื่อจำได้ไงเมื่อเขียนเอาอะเด็
เมื่ อยบอกหน่อย เขียวแล้วอะไรต่อ
เขียวเขียวแล้วก็น้ำเงิน
แล้วอะไร
แล้วก็เขียว
เขียว
แล้วก็ชมพู
ชมพู
แล้วก็แดง
แดง
แดง
น้ำเงิน
เงิน
แล้วก็แดง
แดง
เห็นไหมเมื่อยเก่งมะ
เย้
โอ้โหมูสันตำนาน เป็นแบบไหนขอดูหน่อย
เย
ได้ตำนานมาเรากระโดดไปเราเหลือตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะตำนานอีกอันหนึ่ง
้ ยังบูกับหนูดีเอามาให้เมื่อยคนละ5 บาทเลยเมื่อยไปซื้อไอติมเรนโบว์
วิว โถเอ้ย
นี่มาตรงนี้
แต่อยู่บนหัวยังมือ
เราจะมาอยู่หัวไปหัวฉันทำไมล่ะ
พาไปด้วยยังบู
ขี้เกียจเดินอ้าว
พาไปช่วยไอติม
อันนี้ทำไงอะกระโดดเงียบ
เอ้ย
อ้าวตายเลย
แต่ต้องควาย ทำไมฉันต้องเกิดบนหัวเธอด้วยเนี่ย
เอา อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย
ไอติมเรนโบว์ไอโตเรนติม
โอ้ยตายเลยมันจะได้อยู่แล้วอะ
ฮะ
ไม่รอไอติมอยู่เพราะว่าไม่เก่ง
ไปกินตู้ช่องฟิตสิเลยกำเดียว
อึ๊บ อุ้ยอุ้ยน้องดีเก่ง
แอะ
โอ้ลักกี้เชอร์พาไม่น่าชมเลย
ชมปุ๊บตายปั๊บ
ฮิว ไป
ต้องกดวิ่งเร็วนะ เธอก็รีบเกินอ่ะฉันก็รีบเกิน
ตาย
ใจเย็น
ตายคู่ตายบู
ฉันอยู่บนบันไดแล้วเนี่ย
ๆเฮ้ยจริงเหรอ
อ้าตาย ก็ ใช่ฉันถึงบันไดแต่ฉันตาย
วันนี้เราหาเพิ่มได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่เราได้ตัวเล็กยากงั้นเลย
โอ้โห
โอ๊ยตาย
ตายเหรอ ไหนตั้งใจดีๆอย่าให้ตาย
นี่น่าจะไปร้านไอติมอ่ะ
ไป ที่ช่องฟิน
โอ้ย นิดเดียวเองอะ
ที่ช่องฟินเราเหลืออีกอันเดียวอะเมื่อยไปกินสิ เมื่อยลองเดินไปที่บ้านแล้วเอาไปกินสิ
ไม่รอหนูดีไปด้วยกัน
เฮ้ย
ได้ฉันตายแล้วหัวฉันไม่ชนได้เลย
เออฟุกอะ
ฉันได้สีแดง
โอ้ยระดับตำนานเย้
เย้
เย้ เหนื่อยแล้วฉันอยากไปนอนแล้วอ่ะ
โอเควันนี้เราไปกินไอติมดีกว่า
เมื่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย
เต้นดีกว่าเต้นดีกว่า
เต้น
เอ้ยเต้นท่าอะไรดี
เต้นด้วยเต้นด้วย
เต้นท่าเราจะเต้นท่า แลนไลท์แลน
ดึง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 
เต้นท่านี้ดีกว่า
ไหนหนูดีเต้นท่าไหนโชว์ step ดิ
ไหนชัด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 
เอ้ยเรารู้แล้วเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว My name is Tiki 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 Tiki
จิกกี้จิกกี้จิกกี้
My name is Shasha ครับ
ชัด
ครับ
ครับชัดชัดชัด
ครับชาชาชา แล้วก็เราชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้ครับครับชาชาชาชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้ครับครับชาชาชา My name is Boom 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 Boom.